โอ้ยเยอะหลุดอีก นั่นน่ะเห็นป่ะพี่
อืมจับโดนนะ
นั่นน่ะ เห็นป่ะพี่ โดนนะ โดนโดนโดนทั้งโดน ตกปลาเขียวโอ้โหใหญ่ด้วยโอ้โหอาร์มันโด้ C Z ครับใหญ่ด้วยครับตัวนี้มีโลกว่าแน่นอนครับ C Z ครับ ขึ้นมาแล้วมีไม่โลไหม โอ้โหโลครับใส่โล โลโลได้ กรอบแปดขีดเอาตีถ้าแปดขีดเก้าขีดนะครับเกือบโล C Z ครับโอ้โหกัดอยู่หลายเที่ยว ปลา มันค่อนข้างจะกัดไม่ค่อยแม่นครับเราก็ต้องใช้ jerk ช่วยหลอกล่อมัน
ลงคอไปอีกนาน
ใช่เราใช้ jerk หลอกล่อมันครับ แล้วก็ได้ผลอย่างที่เห็นครับ อาร์มันโด C Z ตัวใหม่นะครับกบยางสะบัดตูด สีเขียวครับสุดยอดเลย เยี่ยม ถ่ายรูปครับ โอ้โห โอ้โหหลุด โอ้โห หลุดครับ ทีนี้ปลาเคี้ยวๆครับ jerk แม่มเลยครับ jerk หลอกล่อ jerk jerk ช้าๆนี่ปลามันอยู่อยู่ที่ครับกัดอยู่ที่เห็นไหมครับกัดอยู่ที่ครับ กัดอยู่ที่ครับตัวนี้ อยู่ที่ครับ เห็นไหม ปลาไซโลครับ ปลามันกัดอยู่ที่ครับพอปลากัดอยู่ที่ปั๊บเนี่ย เราก็วิชาครับต้องไอ้นี่ พอมาปุ๊บเห็นปลากัดตรงตรงจุดที่กัดปุ๊บเนี่ยคราวนี้คือบางทีเหยื่อมันสะบัดตูดปลากัดไม่โดนเราก็ jerk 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 รอมันค่อยๆดึงตึ้งตึ้งตึ้งให้มันรู้ว่าเหยื่อขยับหรือมีชีวิตอยู่ครับ อย่างที่เห็นครับ อาร์มันโด C Z ครับ นี่เช้านี้แต้มที่สองกัดไปหลายเที่ยวครับ เช้านี้แต้มที่สองนี่ที่แต้มแรกไล่ๆกันไซส์ แต้มที่สองครับ สุดๆๆครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปสักหน่อยครับ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป โอ้โหเยอะจังวะ เราเห็นปลากัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตี jerk ครับ พอมันได้ direction ปุ๊บเดี๋ยวตี jerk ครับแต่ไม่แม่นครับดอกนี้ เราจะ jerk ก่อนถึงจุดที่ปลากัดนะครับนะ นะครับ jerk อยู่ jerk jerk แม่งเสือกรู้ไม่เอาอีก jerk ก่อนเนี่ยครับ jerk jerk โอ้โหโอ้โห เอาเนี่ยครับ jerk jerk หลอกล่อครับ สงสัยนิดนึงแล้ววัดครับโอ้โหหลุด
จะพูดอะไรไหม
โด C Z ครับสุดๆครับตัวนี้
โอ้โห
jerk พอเห็นเป้าแล้ว jerk เลยครับพอเห็นเป้าแล้ว jerk ปัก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 กินเลยครับปัก โอ้สุดๆจริงๆครับตัวนี้กบยางอาร์มันโด้ C Z ครับ วัดหลุดไปครับเมื่อกี้นี้ตัวนี้เป็น กางเกงในกางเกงในสีอะไรกางเกงในสีแดงครับตัวนี้กางเกงในฮะ มันกินห้องเกงในได้เลยเห็นวับวิววับวิว วับวิวเปลี่ยนตีครับไป จะให้ดูว่ามันกินทุกสีครับ สีนงสีเขียว อันนี้อันนี้เขียวยอดฮิตครับ สีนี้สีเขียวยอดฮิต โอ้โห ไม่โดนครับ อ่าเนี่ยครับ เขียวยอดฮิตครับ แล้ววิ่งแล้ววัดโอ้โหไม่โดน เย้ย
โดนไหม
ไม่โดนตัวด้วยไผ่ละก่อน ป๋าแม่งรู้มากครับ ป๋าเทพ เหี้ย ป๋าแม่งรู้เยอะจัด อ่า ตัวไหมต้องดูว่า สายวิ่งครับตัวนี้ สายวิ่งครับตัวนี้โอ้โหตัวไม่ใหญ่ครับ สายวิ่งครับ ตัวไม่ใหญ่ C Z ครับสีเขียวตัวนี้สีเขียวกางเกงในสีส้มครับ ตัวนี้เป็นสียอดฮิตครับสุดยอดครับถ่ายรูปหน่อยครับ อะไรว่าคุยง่ายๆดูได้สักสองเครื่องดีนะ โอ้โห น้ำดิพี่หนึ่ง น้ำดิ กัดน้ำบานเลยว่ะนั่นแหละ ค่อยๆใจเย็นปั๊ม
ท่านมันเบาไปเหรอวะ
ไม่เบาพี่ ถ้าเบาของพี่แล้วของผมอะ โอ้โห
กระโดดตบ
บางทีวัดกระโดดมาเราเห็นตัวมันเล็กน่าจะขึ้นมาตัวเป็นโลเลยนะพี่
เออเหมือนพี่เล่นตัวเมื่อกี้เนี่ย
จริงแบบว่าเอ้ยตัวเล็กแบบว่าทำไมมันตึงทำไมมันเอาเข้ายากจังวะบางทีขึ้นมาปุ๊บมันตัวใหญ่เลยนะ เหมือนมันหลอกตาเราอะ
แต่ตัวเมื่อกี้กัดแบบไม่เสียงอะไรเลยนะ
เอา เอา เอาเรียบร้อย <laughs>
โดนโดนโดน
โอ้ยตัวนี้ครับโดนครับ อาร์มันโด C Z ครับ อาร์มันโด C Z ครับ
ตัวไหน
นี่ C Z กางเกงในสีแดงครับสียอดฮิตสีนี้เอาหลุดแล้วครับ สียอดฮิตครับโอ้โหถึงกับปากฉีกครับ <laughs> ปากฉีกเลย สุดยอดครับอาร์มันโด C Z โอเคครับ ถ่ายรูปครับ